好搞笑，我回来了一只笑。
要加速了。
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนกระเช้าแล้วนะคะ ขอบอกว่าตื่นเต้นมาก
手碰碰
อ่ะถามสมาชิกหน่อยค่ะ เป็นไงคะตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้น
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ ลิลลี่ลิลลี่นี่ไกด์ของเราน้องหยีน้องหยี อียิ้มตลอด ดูให้ตื่นเต้นกันต่อ
加速！
น่ากลัว
เราตื่นเต้นกว่า
เออใช่
我受不了，
ไม่แต่ว่ามันมันน่ากลัวนะ เออมันน่ากลัว
不笑，
เดี๋ยวให้ดูเมือง
不高兴。
为什么不高兴呢？
ให้ดูเมืองเจียงเจียเจี้ย
不要来了，这么笑啊！
好了，เนี่ยตรงเมืองจางเจียเจี้
ไหนก็อยู่ด้านซ้ายค่ะ
อะไรนะคะ
โอ้โห
คือยังมีตลอดเลย
นี่คือตัวเมืองของจางเจียเจี้ยนะคะ
有我小
เรากำลังนั่งข้ามผ่านตัวเมืองไปสู่ประตูสวรรค์
加速了，加速了，加速了！
เขาเทียนเหมินซาน
ต้องเป็นรวยรวย
โอ้ ย
抢飞机要
นั่งมาไม่รู้กี่กระเช้านะคะ แต่ครั้งนี้เป็นกระเช้าที่ตื่นเต้นและกลัวที่สุด ขอบอก
妈妈，怎么看见下头？妈妈看下头。